คะแนน ชมรมอาวุโสคอนบุรีมีอยู่ 24 คะแนน นะครับจากสกอร์ที่ยังเสมอกันอยู่1-1ดังนั้นจบเวลานะครับอันดับ 4 อันดับ 5 นั้นจะเป็นของทีมใด รอลุ้นครับรอลุ้น ช่วงนี้ก็ขอให้ทีมวังน้ำเขียวและทีมชมรมอาวุโสนครราชสีมานะครับได้เตรียมตัวให้พร้อมเมื่อจบการแข่งขันคู่นี้จบลงแล้วนะครับเราก็จะขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองทีมเข้าสู่บรรยากาศ การแข่งขัน นะครับเป็นคู่สุดท้ายคู่ปิดรายการ
สนามกีฬาตุละ พ่อมาถ่ายคลิปเขาเตะบอล เออเดี๋ยว นะ เดี๋ยวพ่อซื้อให้ดอก พี่แวะซื้อข้าวมัน
มันเปิดไหมมันเปิด
ร้านปิด
วันอาทิตย์อะ
เดี๋ยวก็ซื้อ วันนี้วันอาทิตย์ก็ปิด
พรุ่งนี้อะนะไปซื้อ
อะไรวะ ไม่ร้านมันปิดเดี๋ยวพ่อซื้อพรุ่งนี้เดี๋ยว วัน ฮัลโหล วันอาทิตย์เขาปิดอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาซื้อ โอเค แค่นี้แหละ
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นนัดสุดท้ายฮะนัดสุดท้าย <laughs> โอ้ย
กรรมการขอเปลี่ยนตัวครับ นิดหนึ่ง ใบลิงออกครับ กรรมการก็เปลี่ยนตัวครับ20ออก21เข้าครับของคอบุรีครับ